อุ้ย เจ็บ
เขาแนมหาขนาดใด
มันฝนตกได้ 3-4 มื้อแล้วเด้
แม่นจ้า ว่าแต่เห็นขอนแหน่มันแนมนะ แนมตาม
แต่ว่าแนม ถ้าเห็นมื้อนี้คือสิมีแต่รุ่นนี้ได้นี่
แม่นแม่น นำหาบ่
สวัสดีครับ ทักทายกันยามเช้าอีกคือเก่าพี่น้อง เข้าป่าหาอยู่หากินอีกคือเก่า แต่บ่ได้ไปไกลเด้อพี่น้อง เลาะตามฮั้วไฮ่นาสวนละพี่น้องมื้อนี้ เพราะอากาศเริ่มร้อนจัด บ่กล้าเข้าป่าลึกพี่น้อง หาอยู่หากินรอบบ้านละพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีทุกคนทุกท่านพี่น้อง ทั้งพี่น้องชาวไทย ชาวลาว แล้วก็ชาวต่างประเทศ มาลุ้นหาอยู่หากินนำกันอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ หาขุดแมงจีนูนพี่น้องหลักๆ กับยายเกดอีกคือเก่า
สวัสดีค่ะ
พ้อแล้วบ่
พ้อแล้วเด้ เป็นยัวๆ อยู่สิ
จีนูนหยัง
จีนูนคัง
ถ้ารอบบ้านสิเป็นจีนูนนี่เด้อพี่น้องนี่ จีนูนคัง
นั่น
นั่น
ตั้งเด้อพุ่น
จีนูนนี่สิอยู่หลายนั่น
พุ่น บ่แม่นยาย บ่แม่นยายเกดตัวเดียวดอกมื้อนี้
<laughs>
พุ่น แม่นบ่ พุ่น
นั่น ยังอีก
ยังอีกยังวะ
ที่บ่คือจีนูนแดงใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ นั่น
แดงใหญ่มันสิมีอยู่ตัวหนึ่งสองตัว
เอา จักตัวคือสิเบิดเร็ว
เบิดแล้วบ่
เดี๋ยวให้ไปหาเบิ่งทั่วๆ กัน
เอา
โอ้ เบิดแล้ว สามตัว
เออ หมานไปสามสี่ตัว
นี่เด้
นั่น
โอ้ บ่แม่น ตาย
บ่แม่นบ่
เออ
นั่นเด้ บ่แม่น มันตาย เออ หาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ หาอยู่หากินรอบบ้านนี่ละ หาพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ทักทายกันเสาร์วันที่ 12 เมษาปี 66 เด้อพี่น้อง ก็เป็นเพื่อนร่วมเดินทางในการเดินทางกลับภูมิลำเนาพี่น้องในเทศกาลสงกรานต์ เดินทางโดยความปลอดภัยพี่น้อง จีนูนแดงเนาะ
จีนูนแดงตัวนี้ จีนูนตัวเดียว ว่าหัน
อย่างมันกับสอง
แม่นจ้ะ
มันเป็นจีนูนแดงใหญ่พี่น้อง เต็มตัวใหญ่ได้เร็ว
โอ้ ปนตำใส่บักม่วงหน่อยแซ่บๆ เด้
เห็นบ่ล่ะ
พุ่น โอ้ ขึ้นเลยตัวนี้ นี่เด้
ฮอดแล้ว
มักแต่ใส่ใหญ่เลย เบิด
มันสิคนละพันธุ์เด้อกับพี่น้องที่ขุดต้นคลิป ต้นคลิปสิเป็นจีนูนคัง จีนูนคังนี่สิอยู่หลายโต
แม่น คัง
แต่ตัวนี้สิมันดี จีนูนคัง
ตัวนี้แดง
นี่จีนูนแดง หาลุ้นนำกันยาวๆ พี่น้องมื้อนี้
เป็นทรายอยู่เลิกเนาะ
มันเป็นทรายเด้ เป็นจีนูนแดงคือเก่าเลยพี่น้อง ขวยนี่ ฮอดแล้วบ่
ถืกดินทรายเพิ่นก็เอาขนาดลงเลิกกัน
มันเป็นทรายเด้ เลยลงเลิก
โอ้ย สองหมดตัวนี้
มีสองอยู่ตัวละ
นะ
เอา เป็นจีนูนแดงพี่น้อง
อุ้ย พอดีเดียวมึงเนี่ย ฮอดแล้ว
โอ้โห ฮอดเร็วแฮง มันเป็นทรายเนาะ ขุดง่ายเนาะ
แม่นจ้ะ เด้อ
น่ะ โอ้ย สองหมดตัว
สองหมดตัวนี่ อุ้ย เป็นจังซี่ก็หมานอยู่นี่
ถ้าได้หลุมละสองสิหมานเร็วอยู่เนาะ
จ้า
มันขวยหนึ่งยายเกด
เดี๋ยว ถมก่อน
เอา กบถม พี่น้องเพิ่นร้องขอมา
ถมตลอดอยู่เด้อจ้า
แต่ยายเกดก็กบถมตลอดเด้อพี่น้อง ที่จริงโดยธรรมชาติแล้วฝนซาลางมันก็ถมอยู่ดอก
สองขวยเหมือนกัน นี่ขวยหนึ่ง
เนี่ย
ตัวบ่เห็นบ่ขวยนี่
บ่ พูนเห็นขวยพูน นี่เห็นขวยนี่พี่น้องนี่
เอาขวย โอ้ย
อยู่บ่ล่ะ เพิ่นอยู่แทนนี่
อยู่
แม่นบ่
เออ
เอาลองขุดเบิ่ง
เอาออกซะเถอะ
ไล่เกียร์ออก
เออ
โอ้ย ตัวใหญ่แฮง
มันลงบ่ได้เด้
มันเย็นพี่น้อง ก็เลยหลบไปอยู่ ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้วเนาะ โอ้ย เสี้ยนเลยขุด
โอ้ เข้าท่าเนาะ
แม่นจ้ะ
น่ะ ขวยหนึ่งข้างหลัง เอาเสี้ยนเอา ข้างหลัง
เหงาเสี้ยนใส่บ่
เออ
อยู่บ่
ขวยหนึ่ง หลักๆก็สิเป็นจีนูนแดงแหละพี่น้อง ขวยจังซี่ มันสิมีขวยละโต บ่แฮงก็สองสามโต
เท่านั้นแหละ
เออ สิบ่คือจีนูนคัง ถ้าเป็นจีนูนคังนี่อยู่หลายอยู่ อยู่บ่
อยู่แล้วเนาะ
นั่น
แต่หมานเร็วอยู่ อันพอจังซี่
ของเดียวสามขวยเนาะ
แม่นจ้ะ
ขวยหนึ่งพี่น้อง พี่เกดพ้อบ่ทางนั้น เออ อากาศบ่ทันสายสุดยอดเลยพี่น้องตอน
เอาแฮะ นะ ขุดมื้อนี้มื้ออื่นพอได้หยุดพัก
แน่ บ่ทันฮอดไสฮอดแล้ว นี่แถวนี่ล่ะ นั่น แม่นอีหลี บ่แม่นสับบ่
โอ้ ถืกปีกเพิ่น
ถืกปีก ที่นู่นขังบ่
บ่ทันถึงอยู่
แต่ขวยพ้อดีกว่าเมื่อวานอยู่เนาะ แม่น ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮากไม้หลายหลายพี่น้อง
โอ้ย โอ้ จีนูนคัง
จีนูนคัง
สองตัว
สองตัวจ้า
มันสิมันดีเด้อพี่น้องตัวนี้ จีนูนคังนี่
ไตดีเนาะ เหนียวกว่า
แต่ว่าเล็บก็ดีแฮง
เออ ก็คนดี
พี่น้อง ถอดให้ยายเกดเอาต่อพี่น้อง เพิ่นย่านสับ
ขุดดูๆ เด้อ
<laughs>
สอง
สองพุ้นตัวนั้น
สองแล้วเนาะ
โอ้ ถ้าฮูใหญ่นี่มีสองเนาะ
แม่น คันเป็นขวยนี่นำ
มาฝังกบอยู่เด้อพี่น้อง
กบ
ขวยเลยเนาะ
เออ
นี่พี่น้องสองฮู บ่ฮู้สิเป็นจีนูนหยัง
รอลุ้น รอลุ้น
แล้วเนาะ
อ๋อ แล้วเนาะ เห็นบ่
ใช่ละ
เพิ่นกำลังตีเงินเด้
โอ้ นั่นขี้ดินหยดๆๆ อยู่ เอ้า จีนูนแดงพี่น้อง สองฮูแต่มีตัวเดียว พ้อบ่ยายเกดทางนั้น ฮะ ยายเกดก็ว่าพ้ออยู่พี่น้อง แยกกันขุดเด้อพี่น้อง ย่างข้างๆ กันไปนี่ล่ะ
ฮอดแล้ว เฮามักอยู่ได้ขุดจีนูนนั่น
จีนูนใหญ่มันว่าแต่เห็นหัวขวยเนาะ
แม่น
<coughs> โอกาสได้สูงอยู่พี่น้อง เป็นฮูเก่าแฮง บ่ต้องขุดดอก ย่านเมื่อยฟรี เข้าท่าอยู่พี่น้องมื้อนี้
โอ้ โอ้ เพิ่นเข้าใจว่า
ต้นไม้ เข้าใจว่าต้นไม้
โอ้ย
ที่จริงมันเป็นกิ่งไม้หักลงมา
แม่นจ้ะ
ดีได้จังซี่บ่มีฮากไม้สวน
แม่น
ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้วจ้า
โอ้ นั่นพี่น้อง เอ้า
ไง มักแต่ใส่อย่างเงี้ย
จีนูนแดงมันสิโตใหญ่ เห็นไว้อยู่เทิง แม่นจีนูนหยังบุกไว้ใหญ่ๆ
โอ้
ไปขึ้นไปเบิ่ง สิเป็นจีนูนขังเนาะ
แม่น
นูนขังบ่
จีนูนอันแดง
นูนแดง ไว้ปิดคือจีนูนขังเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็นไว้บางหัน โอ้ มันควายจีนูนหยัง คันอยู่หลายได้อคันจีนูน
อยู่หลายแล้วคันแนว เออ ลองมึง ค่อยโห
อยู่เป็น 20 30 คือเขาไข่อยู่เนาะ
แม่น
มันจีนูนหยังบัดนี้
จีนูนสร้าง
โอ้ จีนูนสร้าง โอ้ เฉพาะควายใหญ่แฮง
โอ้
โอ้ อ๋อ จีนูนสร้างพี่น้องตัวนี้
แต่ 10 ตัวปนอิ่ม เฮ้ยเนาะ
จีนูนแดงใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ท่าอยู่พี่น้อง แถวนี้ควายหลายหลาย เป็นตะหมานอยู่เนาะยายเกด
เป็นตะหมาน แม่น
ขุดง่ายพี่น้อง จีนูนแดง ว่าแต่พ้อฮู หมุนซ้ายขุด หมุนขวาขุดเลยพี่น้อง
ถ้าเบิ่งไปสิเมื่อยก่อน
เมื่อยค่อยเปลี่ยนกัน มันอยู่รอบบ้านเด้อแมงจีนูนเนาะ
แม่น
เมื่อวานไปไกลโพด
ก็มีอยู่ได้ละ มันทางเมื่อยก่อน
มีอยู่มาพ้อมันเป็นเมื่อยก่อน เป็นทรายมันเลยอยู่เลย
โอ้ย
ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้วจ้า
โอ้โห
ฮอด เลิกกะสู้ยายเกดบ่ได้ดอก
เลิกใครอยู่
อุ้ย สองโตพ่อใหญ่เหลี่ยม
สองบ่
แม่นจ้า
อ๋อ
เอา แมงจีนูน
จีนูนมน <laughs> มันขานขวดฮูมันอยู่นำเขา ตัวนี้ควายใหญ่เนาะ
แม่น ซ้อนสองอยู่ดอกคือ
ฮูใหญ่แฮงพี่น้อง
มักเด้ มันบ่ได้ซี่คักนะ นั่น
มันเป็นฮูให้เห็น พอแล้วบ่
ยัง เป็นแนวนี่ มันตามันติ่งนิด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 
นั่น เห็นปีกมันอยู่
โอ้ย อย่าพอควายใหญ่ๆ จังสิได้เนาะ โอ้ย
เอาหมานสองอยู่ตัวละ
สองตัวจ้า
ควายใหญ่พี่น้อง หมานสองตัวนะ ขุดม่วนจีนูนตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
มันบ่ค่อยเสียฮูปานใด
เปลี่ยนกันขุดเด้อไป ป๊าด เป็นแต่อยู่ซ้อนสองแท้
เออ ฮูใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ พี่น้อง
น้ำพ่อเพิ่นให้ขุดดินโพนพี่น้อง
<laughs> ให้คนส่องป่าเพิ่นขุดดินโพน
เป็นดินโพน
โอ้ย พี่น้อง นี่ เบิ่งเพิ่น
นี่ติงยุดๆ อยู่นี่
จ้า จ้า เห็นแล้ว
โอ้ พี่ตัวหนึ่ง
สองบ่
เออ นี่ตัวหนึ่งอยู่เทิงนี่
โอ้ เพิ่นหมานอยู่ตัวล่ะ
นี่ นั่น
นั่น
เอาเป็นสองเด้อพี่น้อง นั่น
เฮ้ยเนาะ
หมานไปสองตัว
งามงามงาม
ยังยายเกด
เห็ด ป๊าด เห็ดขอนขาว
อุ้ย เห็ดขอนขาวเกิดใหม่พี่น้อง มันคืองามแท้พุ่น เต็มขอนเลย เอ้า หมานอีกแล้วบาดนี้ ป๊าด ดอกพอดีแกงเลยนะยายเกด
พอดีแกงใส่จีนูน
พอดีแกงเลยนี่ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง
โอ้ย ตัวนี้เดียวมันเริ่มแตกใหม่นี่
แตกใหม่ก็มีบ่
อ้าว
โอ้ มันเริ่มฮ้อน มันเอาติล่ะ
แม่น
สองสามมื้อผ่านมามันฝนตกพี่น้อง โอ้ย
สุดยอด สุดยอด
ได้หม้อหน่อยหนึ่งพุ้นเด้นี่
แม่นละเนาะ
เอา เข้าท่าอยู่พี่น้อง เข้าท่าอยู่ พอดีได้แกงใส่จีนูนบาดนี้
แนมหาขนาดใด
มันฝนตกได้สามสี่มื้อแล้วเด้
แม่นจ้า ว่าแต่เห็นขอนแหน่มันแนมนะ แนมตาม
แต่ว่าแนม ถ้าเห็นมื้อนี้คือสิมีแต่รุ่นนี้ได้นี่
แม่นแม่น นำหาบ่
เออ
นำอยู่บ่เฮา
ขุดจีนูนไปนำ
เออ หาไปนำเนาะ
หาไปนำ แนมหาขอนไปนำ
ตัวเฮาเก็บมื้อนั้นสิไปเบิ่งอยู่ดอกเนาะ บางทีมันแตกใหม่อีก
มันก็มีสิทธิ์แตกใหม่ เฮาเก็บมื้อนั้นมันเป็นฝนรอบก่อนเด้
แม่น
บาดนี้หลังจากเฮาเก็บน่ะ มันมีฝนมาอีก
มาอีก
แต่มันเป็นฝนบ่หนักดอกพี่น้อง
ป๊าด ขาเป็นขาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย ดอกพอดีแกงเลย เห็ดขาวตัวนี้สิเกิดตามขอนติ้ว ขอนหมากเหลื่อม ขอนไม้ขาวพวกนี้ล่ะพี่น้อง
กำลังออกปีนี้เด้นี่
กำลังออกใหม่ ออกปีนี้แหละนี่ มันเริ่มผุ
แม่นจ้ะ
แต่ในขอนหมากเหลื่อมมันสิงามกว่านี้เด้
เออ ดอกมันสิหนา
ดอกมันสิเป็นช่อ
เฮาเก็บมื้อนั้นเนาะ
เออ ถ้าตามขอนติ้ว ตามขอนคัสโซ มันสิดอกแนวนี้ล่ะนี่ บ่เกินนี้ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็เฒ่าบัดนี้
เฒ่า <laughs> เฒ่าวันผู้เก็บ เป็นไงกว่านี้
ถ้าขอนหมากเหลื่อมมันสิเป็นช่อขายาวพี่น้อง ฮะ นี่ก็สุดยอดแล้วล่ะ แกงแซ่บคือกัน
โอ้ย มื้อวานสิรุ่นนี้เด้นี่ มื้อวาน
แต่ที่สำคัญแฮงตอนนี้อากาศพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ถ้าใจบ่ฮักแน่บ่สู้แน่ก็มาบ่ได้เด้อพี่น้อง ฮ้อนแฮงตอนนี้ อยู่ในป่าในเขาก็ฮ้อนคือกัน
อ่าฮะ สู้ไปจั่งซั่นละ
ตามหน้าที่ เพื่อปากเพื่อท้องเนาะ ไปก็ได้
แม่นจ้า
หาพอได้อยู่ได้กินล่ะพี่น้อง
อันนี้ก็ได้แล้วได้คาบหนึ่งนี่
มื้อใดก็ว่าแต่ฮ้อนฮ้อน นอนอยู่เฮือนบ่มีไผเอาไปให้กินเด้
อุ้ย เข้าท่า
มาทุกมื้อเฮาหาทุกมื้อเฮาก็ได้พอได้กินล่ะ ก็พอได้หมานทุกมื้อได้เนาะยายเกด
จ้า โอ้ เป็นมื้อเฮาบ่เอามีดมาผัดพ้อเนาะ มื้อวานนี่นะ เตรียมมา
อยู่ในกระเป๋ามีอยู่บ่
บ่เอาออกเลย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> บ่ได้เก็บเห็ดอันเผิง ก็เก็บเห็ดขอนนี่ล่ะปีนี้
ฝนพอดีแต่เห็ดขอนเกิดเนาะ
จ้า
เห็ดเผิงเห็ดดินบ่เกิดดอกพี่น้อง ฝนส่ำนี่
บ่เกิด
เออ พอดีกับเห็ดขอนเกิด
เอามันเห็ดขอนนี่ล่ะเฮา
มื้อสองมื้อตามเบิ่งเห็ดขอนมีสิทธิ์อยู่เด้นี่ พวกเห็ดบด
มื้ออื่นบ่แน่ คันแล้วเร็วก็ ธุระแล้วเร็วก็สินำเห็ดขอนเนาะ
พอความฮ้อนปกคลุม เพิ่นว่าอีกมื้อสองมื้อสิมีฝนมา ลักษณะก่อนฝนสิมานี่เห็ดสิเกิดพี่น้อง
แตกขอนเดี๋ยวเห็ด อันนี้
เห็ดสิแตกขอน เพราะว่าอุณหภูมิ
ตัวน้อยมันเห็นบ่
ส่วนสิตกหรือบ่ตกตัวนั้นเรื่องของฝนพี่น้อง <laughs> แต่เห็ดคันสิเกิดบ่ได้เกี่ยวกับฝน คันเอาเกิดโลด
คันเอาเกิดโลด
เออ กับความชื้นในขอนมี หาลุ้นนำกันต่อไปพี่น้อง เห็ดบดกะแตกอยู่เด้อพี่น้อง แต่บ่หลาย ดอกพอดีแกงเลย กระด่างรอบก่อนดอกใหญ่แฮง กินโอนบ่ เอา หาเห็ดไปนำ ขุดจีนูนไปนำล่ะพี่น้องบ้าน
ก็จีนูน ขุดจีนูน ก็เห็ด เห็ด เห็ดจ้ะมื้อนี้ โอ้ คือสิหักไม้หลายแท้
หักไม้หลายบ่
เออ นั่น
ไปละ
นี่อยู่นี่ อยู่นี่
โอ้ อยู่นี่ นั่นเพิ่นตีงขี้ดินอยู่ เอ้า
เออ นั่น
จักโตล่ะ
สอง
เอาสองโตพุ่น
โอ้ เพิ่นตีงแฮงเด้อ นั่น มาแล้ว มาแล้ว
พอดีได้เห็ดแกงใส่เนาะ
แม่นจ้ะ
จีนูนหยังเอ่ยเนาะ
จ้ะ
มันอันนะ มันบ่เป็นฮู มันเป็นขวยขึ้น
จีนูนกลางไข่อยู่เนาะ
จีนูนสร้างมาจากคือ จีนูนมนตัวใหญ่
ๆ คืออยู่ นี่ ตักลงไปเลย พอแล้ว
ไหนล่ะ
มันเด้
โอ้ น่ะ ว่ามันจีนูนสร้าง จีนูนแดงพี่น้องนะ
อีกตัวหนึ่ง ก็มีสอง
มีสองบ่
คือตัวสั่นละเด้อ นั่น
โอ้โห มีสองตัวอีหลี เพราะมันขวยใหญ่
เบิดเนาะ เออ มันสอนสีปึงได้เนาะ
ตอนนี้กำลังเริ่มแตกพี่น้อง
กำลังเริ่มนี่
เออ แตกเป็นทีน้อย
พี่
เอาดอกก็เอาได้ มันสิหนาได้ขอนก่อ
แม่นแม่น ตัวน้อยเอาไว้เนาะ
โดนฝนสองสามมื้อละพี่น้อง เป็นฝนบ่หนักดอก ฝนพอดีแต่พรมขอนเห็ดนี่ล่ะ พ้อเห็ดอีกบ่
เห็ดไปเรื่อยๆ เห็ดขาว
โอ้ ตาหาเห็ดอีหลี เออ
ตาหาเห็ด
เกิดขอนหมากเหลื่อมตัวนี้
แม่นจ้ะ
เอ้ย ดอกยางงามเลยพี่น้อง
แกง แกง แกง
เอาไปเอามาหมานเห็ดขาวเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นจ้า
จีนูนก็หมานอยู่พี่น้อง
จีนูนก็ได้ป่นอยู่เด้อ
ได้ป่นอยู่
โอ้ย มึงแน่
ยังแกงได้ พอดีแกง
แกงได้
ดอกพอดีแกง เห็ดบดก็สิแตกอยู่ดอกเนาะ
แตก
บางหันได้เก็บดอกหนึ่ง ดอกพอดีแกง แต่มันเป็นขอนไอ้ภูใหม่ มันเลยเกิดบ่หลาย
บ่คันฮู้ขอนวิธีใจอยู่เด้นี่ เดี๋ยวเฮา
แต่ถ้าเป็นขอนบนเขาจริงๆ ที่เคยไปเก็บ มันบ่เกิดดอกพี่น้อง มันแห้งแฮง
แห้งแฮง
อุณหภูมิบนเขาแห้ง บ่มีความชื้น
ต้นใหญ่มันอยู่ไสหนิ
ต้นใหญ่มันอยู่พี้ยายเกด
หอดคอนเฮาบ่ได้เบิ่งเนาะ
ต้นใหญ่มันอยู่พี้ วังหันเก็บง่าน้อยมันพี่น้อง แนมหาว่าต้นมันอยู่ไส อยู่ไส พี้เป็นขาวๆ อยู่ มีแต่ดอกงามๆ ยายเกดพี้ พี้ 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 เบิ่งนี่ นี่ ได้เห็ดขาวไปแกงแล้วพี่น้อง พุ่น พุ่น เต็มอยู่พุ่น
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวลงกันเด้อ
พี่ก็พอไปทางพี่ อุ้ย เป็นขาวๆ เลยพุ่น เอ้า คุณแม่กินนู่นไปมา มาหมานเห็ดขาวพี่น้อง เหลื่อมขายาวเด้
ขายาวอีหลีพุ่น อุ้ย แกงใส่หน่อไม้สดเนาะ
แม่น
เข้ากันคัก
แกงใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ ใส่จีนูน ของกินของไอ้อยู่ของกินบ้านเฮาพี่น้อง
โอ้ ขาแม่ โอ้ มันหยาบแต่อีแม่
<laughs> ว่าไปแล้วมาได้แกงอีหลีเนาะ
โอ้ ได้แกงแล้วเนาะ
ที่ได้เนาะ ยายเกด มันแห้ง บ่เอาเนาะ
บ่เอาดอก
ได้ดอกงามอยู่พี่น้อง พอได้แกงอยู่ ตัวแห้งปล่อยไปนี่ละ แตกไหมบาดนี้
โอ้ย
แตกไหมพี่น้อง พุ่น
ดอกงามๆ เลย พ่อใหญ่เหลี่ยม
แม่นเบิดนะ มันแตกไหมยังว่าพุ่น
เอาแต่นี้เนาะ ตัวนี้จ่งไว้
ตัวจีน้อยแห้งจ่งไว้
มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นก็ใหญ่
อากาศมันเอา มันฮ้อน มันใหญ่เร็ว
พี่ อุ้ย ไปเอามาข่อยหมานแล้ว
จีแตกใหม่งามๆ เลยพี่น้อง
พุ่นบ่เอาเนาะ
ปล่อยไว้ก่อนตัวนั้น มันใหญ่ค่อยมาพี่น้อง ดอกงามแฮง
มาแล้วธุระพานำไปเด้อมื้ออื่นเด้อ นี่ขาเป็นขาอีกแล้ว ชีวิต
อุณหภูมิมันเอาเนาะ
แม่นจ้า
มันมีฝนมาสองสามมื้อพี่น้อง เมื่อบาดนี้มันมาฮ้อน
มันเอาแฮง
แซวเลยบาดนี้
โอ้ย แตกขอนขนาด
มันแตกใหม่เต็มเลยพี่น้องนะ เป็นเห็ดขอนขาวเกิดตามขอนไม้บักเหลื่อมแล้วพี่น้อง ไปลุ้นนำกันขอนไม้พี่น้อง
นี่จ้า โอ้ย เสียงหวานแฮง บ่ได้เก็บเห็ด
อุ้ย ดอกงามตัวละ
งามเลย
นี่เนาะ แตกใหม่
นี่
เสียดายซุ่มแห้งถิ่มเนาะ
ข้าวปีแห้งงาม
อุ้ย พุ่นพี่น้องพุ่น เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนั้นก่อนพี่น้อง ฝั่งนี้
ขาเป็นขาอีกแล้ว
โอ้ย มือยายเกด มือเก็บไอ้ขุดแมงจีนูน ปันมือเก็บได้เนาะ
นี่ล่ะมือคนขยัน
มือคนหมานเนาะ
<laughs> มือคนหมาน มือคนขยัน
<laughs> มือหาอยู่หากินพี่น้อง อุ้ย นี่จุ่มงาม
เฮ้ย
เอ้า โดนๆ จังได้เก็บเห็ดม่วนเด้อพี่น้อง
ม่วน <laughs> ปูนได้
ป๊าด ได้หลายเติบตัวนี้
ได้หลายแล้วเนาะ
เบิ่งแน่พี่น้อง ปูน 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 ได้แกงบักใหญ่แล้ว ยายเกดตาแสบแฮงเลย
หวาน
หวานบ่
หวานเนาะ
เพิ่นสิสวอยแดดที่แสบไปเบิด <laughs> แดดคักขนาดพี่น้องเลย เวลาตอนนี้ก็อยู่ 5 โมง 30 กว่าๆ พี่น้อง อุณหภูมิสุดยอดเลยตอนนี้ ถ้าหาดีๆ กันสิพอได้พอหมานอยู่เนาะ ยายเกดเห็ดเนาะ
แม่นจ้า
แต่ไปบ่รอดดอกพี่น้อง ฮ้อนคัก เอ้า ก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง หมานทั้งเห็ดทั้งไอ้แมงจีนูน สำหรับผลงานยอดได้ยอดหมานมันก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องนะ เห็ดขาวเนี่ยได้แกงใหญ่หนึ่งเนาะยายเกด
จ้า
ดอกพอดีแกงเลยล่ะพี่น้อง มันมีฝนตกหว่าง 2-3 มื้อผ่านมา เป็นฝนบ่หนักดอกพี่น้อง ฝนก็พอดีแต่พรมขอนนี่ล่ะ บัดนี้มื้อสองมื้อก็ผ่านมาก็ฮ้อนอบอ้าว อุณหภูมิเหมาะสมเกิดดีคักพี่น้อง แต่ย่านอย่างเดียวย่านซุมมันแตกไหม้แห้งไปเลยเนาะ
แม่น
ส่วนแมงจีนูนนี่ก็ได้
ป่นหนึ่ง
ได้ป่นอยู่พี่น้องนี่
ป่นใส่บักม่วงหน่อย
แรกๆก็ขุดเอา ขุดเอามาตำขอนเห็ด บัดนี้ก็เปลี่ยนเลยพี่น้อง ตามหาเห็ดต่อ การหาอยู่หากินพี่น้อง พ้อหยังก็เอา พอได้อยู่ได้กินล่ะพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานก็ถือว่าพอได้กินอยู่มื้อนี้ แล้วหลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านแล้วพี่น้อง อุณหภูมิเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้ว ลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง
อย่ามึน ยังก็สิบิน
ที่มื้ออื่นวันสงกรานต์เฮาสิเข้าป่าอยู่บ่
รอเบิ่งก่อน
รอเบิ่งก่อน
บางทีติดตูดมื้ออื่น <laughs> ติดงาน
ตั้งแต่ติดงานได้เนาะ
แม่น
คอยรอลุ้นนำกันพี่น้อง ถ้าอยู่ดีมีแฮง บ่มีธุระปะปังไปทางใดกะสิพ้อพี่พ้อน้องในรูปแบบการหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอายายเกด
สวัสดีค่ะ เว้าหลายบ่ได้เด้อพี่น้อง
เมื่อยแฮง อากาศฮ้อนๆพี่น้อง
แดดเป็น
ตาลิตนแต่พวกเดินทางกลับภูมิลำเนาล่ะพี่น้อง ตามท้องถนนรถติดๆ อากาศก็ฮ้อนๆบาดนี้ ฮะ สู้ๆพี่น้อง เดี๋ยวก็ฮอดบ้านเฮาแล้วล่ะ คนส่องป่าก็เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเดินทางให้ปลอดภัย พี่น้องกลับบ้านก่อนบัดนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง สวัสดีครับ